สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอน เอ่ม รับ เอ่ม หูฟัง หูฟังอัน เอ่ม อันนี้ อันนี้เลย ถ้าทุกคน นี่ แบบนี้เลยนะทุกคน ซันซิน แฮร์แคร์เล็บ แบบนี้เลยนะทุกคน กด เดินตามลูกศรไปเลยนะทุกคน หรือถ้าใครไม่มีลูกศรให้ตามให้เดินไปดูนะเนี่ย มันจะมีชื่อให้อยู่ ตอนนี้เราสร้างได้ถึงนี่แล้ว ถ้าเกิดทุกคนสร้างได้ถึงนี้แล้วก็ก็ดีอยู่ กดตาม แล้วก็ไปเลยจ้า อืม มาผิดทาง ผิดทางเมื่อกี้ โอ้ ขอโทษค่ะทุกคน อันไหนที่เราทำผิดไม่ต้องไปทำตามนะ เราเข้าผิดอัน อืมเราขอโทษนะทุกคน เดี๋ยวรอ นี่ เดี๋ยว ดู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  ดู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  ยืนแบบนี้ก็ได้นะทุกคน ตรงกระโดดก็จะเป็นแบบนี้แหละ เรื่อยๆไม่มีอะไร เดี๋ยวเราเดินเดินมานี้ปะ เอ๊ะอ้าวสีแดง สีแดงแสดงว่าไม่ได้นะทุกคน ถ้าสีเขียวแสดงว่าได้ เข้าใจหรือยังเนี่ย ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จให้นะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูนอกแมปกันเถอะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับก็ต้องบอกว่า วันนี้ก็จะมาเห็นกับเราเห็นตั้งแต่อดีต ที่จะต่อราชบัตรนะครับ สโมสรประชาธิปัตย์เริ่มแต่ก็นะก่อนจากตัดไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าความที่จะเกิด นะ
นี่เลยนะทุกคน
ก็ถือว่าเป็นรากฐานของประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ
เราก็จะได้หูฟังมาแล้ว
คราวนี้ได้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับก็ ก็
แล้วทุกคนก็จะได้เอ่ม
นะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเลือกตั้งต่างๆยกเว้นกรุงเทพมหานคร
ปั๊บ หาก่อน เอาหาย
ไม่มี นะจะไปจังหวัดต่างๆนะครับเลือกตั้ง
แป๊บนะทุกคนแป๊บแป๊บแป๊บ
ประมาณเท่าไหร่นะครับ
นี่ทุกคนก็จะได้ปีกมาด้วย
ถ้าเทศบาลนครเนี่ยสามสิบห้าแห่งนะสามสิบห้าแห่ง
แล้วถ้าคนเล่นนานๆก็จะได้ปีกแล้วก็
เทศบาลเมือง อีกสองร้อยหนึ่งแห่ง
อีกอันหนึ่งก็คือ
เทศบาลตำบลนะครับอีกสองพันสองร้อยสี่สิบห้าแห่งนะครับก็เลือกตั้ง
อีกอันหนึ่งก็คือแบบ ผมอันนี้เลยนะนี่
ทั้งหมดว่ามีผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาล
น่ารัก ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน
สองร้อยสิบเอ็ดคน